เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน มานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เราดี วันที่ทะเลาะวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป
ถ้าเราต้องกล่าว คำที่เกินจะกล่าว ถ้าเราต้องจากกันไปแสนไกลเธอจะว่าหรือเปล่า แม้เกินจะทน แต่เราต้องทนไว้ โอ้ยอดดวงใจ ขอให้ฟังที่กล่าว แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนจำห้องเรียนนี้ได้ใช่ไหมคะนี่คือห้องเรียนที่เราเรียนร่วมกันมานะคะตั้งแต่ป.5 ป.6 เป็นระยะเวลา2ปีนะคะต่อจากนี้ไปห้องนี้ก็จะเป็นห้องแห่งความทรงจำนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนักเรียนก็จะจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนบอนแห่งนี้ไปเรียนในระดับมัธยมศึกษาฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงดีใจความสนุกสนานเฮฮาต่างๆก็อยากให้หนูรู้ไว้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความรักและห่วงใยจากครูต่อจากนี้ไปขอให้หนูใช้ชีวิตในระดับมัธยมศึกษานะคะด้วยความระมัดระวังมีความตั้งใจในการเรียนสิ่งใดที่ทำให้ผู้ปกครองพ่อแม่เสียใจก็อย่าไปทำนะคะครูรักและหวังดีและห่วงใยกับนักเรียนทุกๆคนนะคะมีอะไรก็มาหาครูได้รักนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ คุณคิว คุณตะวัน คุณเบส คุณไทม์ คุณยูนิค ไอด้าข้าวปั้น แบม แพร ไข่มุก ได้เวลาเติบโตแล้วนะคะ ได้เวลาโบยบินไปสู่โลกภายนอกแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักใคร่กันเหมือนเดิม เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม อย่าทอดทิ้งกัน ถึงแม้จะอยู่กันคนละที่ คนละโรงเรียน ก็ขอให้รักกันเหมือนเดิม ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ความเป็นเพื่อนอย่าให้ขาดหายจากกัน ส่วนอนาคตของพวกหนูทุกคน พวกหนูก็เลือกกันเองว่าจะเป็นอะไรนะคะ จะเดินไปเส้นทางไหน ก็ขอให้เลือกไปในทางที่ดีและประสบความสำเร็จกันทุกคนสวัสดีจ้ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในความสำเร็จก้าวแรก และความสำเร็จในก้าวต่อๆไป โชคดี Congratulation จ้ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ ครูก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆที่จบการศึกษาในชั้นป.6 ในปีการศึกษานี้ทุกคนเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเนาะที่จะทำในสิ่งต่อไปอย่างเต็มที่นะคะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคมนะคะ แล้วก็มีความอดทนเนาะแล้วก็ขยันที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จที่ได้ตั้งใจไว้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมบ้านหลังนี้เนาะอย่าลืมคุณครูทุกท่าน อย่าลืมน้องๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเคยอยู่สังคมที่เล็กๆ เราไปสู่สังคมที่กว้าง ป้าบานก็ขอให้เด็กทุกคน ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าว ขยันศึกษาเล่าเรียน เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็เลี่ยง อย่าไปทำ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะคะ รักทุกๆคนนะคะ
โยนเธอวันที่เธอทำผิด แล้วใครจะกอดดวงใจ เมื่อเธอมีปัญหา แล้วใครจะอยู่ดูแล เมื่อเธอมีน้ำตา โอ้ยอดดวงใจ